แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย โบรก Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า สิบสาม ปี แล้วก็ยังมี Top License อย่าง เอ ซิก โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย สิบสอง จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ สี่ มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วยเราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน TradingView ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง โบรก Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ โบรก Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆ trader ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม ก็สำหรับแผนของเมื่อวานนะครับ ที่ผมให้ไว้เนาะก็จะมี สอง โซนนะที่รออยู่นะครับ แต่ว่ากราฟราคาเนี่ยเขาขึ้นมาไม่ถึงนะฮะอ่ะขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรอบการลงชุดนี้เองนะครับ แล้วก็ทุบลงไปนะครับอ่ะผมก็เลยไม่ได้ออเดอร์ sell เลยนะฮะตรงนี้นะพอหลังจากที่เขาลงไปแล้วนะฮะก็ลงไป test ในส่วนของแนวรับนะฮะ สองสองเก้าเจ็ดจุดสามหนึ่งนะตรงนี้ผมได้ buy สวนขึ้นมานะครับ เพราะว่ากราฟเนี่ยมีการ test แนวรับเนาะ อ่าหลังจาก test แนวรับเนี่ยเขาก็มา test แนวต้านจุดนี้อีกนะครับเห็นไหมเขาก็จะมีการปฏิเสธราคา อ่าแล้วก็มีการพักตัวลงไปนะครับกลับขึ้นมา test นะ reject อย่างรุนแรงเลยนะครับตรงนี้นะตรงนี้ก็เป็นสัญญาณบ่งบอกให้เราเข้าเทรดได้นะครับเป็นการทิ้งไส้เนาะแล้วก็มีกลืนกินซ้ำอีกนะฮะ แล้วก็ขึ้นมา retest นะแล้วก็ sell ลงไปนะครับถ้าเกิดว่าเล่นตามเทรดตามแนวที่ให้ไว้เนี่ย ตรงนี้นะครับทุกคนก็ต้องได้ออเดอร์ buy ขึ้นไปนะครับแล้วก็ต้องได้ออเดอร์ sell ลงมาด้วยนะครับเพราะว่ามี confirm ชัดเจนนะครับที่โซนเนาะ ก็กราฟราคาลงมานะยังไม่สามารถผ่าน สองสองเก้าเจ็ดจุดสามหนึ่ง ได้นะครับแล้วก็เกิดชุด confirm เหมือนเดิมนะฮะ confirm ที่แนวนะฮะแล้วก็เหมือนเดิมนะฮะสามารถเข้าเทรดได้ confirm ที่แนวรับเนาะตรงนี้อ่าชุดนี้เลยนะครับแล้วกราฟราคาเนี่ยก็ได้มีการปรับตัวขึ้นไปนะฮะ อ่าปรับตัวขึ้นไปแล้วก็มา test ในส่วนของ สองสามหนึ่งสองจุดเก้าห้า อีกหนึ่งครั้งนะแล้วก็มีการเบรกขึ้นไปนะฮะอันนี้ก็เป็นแท่งเบรกชัดเจนอ่าเห็นไหมฮะไม่มีกลืนกิน กราฟก็ขึ้นต่อนะครับ ก็ขับมาเข้าโซนในส่วนของอ่าราคา สองสามสองห้า นะครับที่อ่าเป็นโซน supply ที่ส่งราคาลงไปนะครับตรงจุดนี้นะ อ่าแต่ช่วงช่วงเย็นนะผมไม่ได้เทรดแล้วนะครับ ถ้าใครเทรดอ่ะตี supply แล้วก็ sell ลงมาเนี่ยก็ได้ระยะที่อ่าไกลพอสมควรเลยนะครับตรงนี้นะ พักตัวลงมาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดนะครับก่อนที่ราคาเนี่ยจะมา test อ่าบล็อกส่งราคานี้นะฮะที่เคยส่งราคาขึ้นไปทำ high นะฮะรับราคาอยู่แล้วก็ดันขึ้นไปต่อนะครับ ตอนนี้กราฟก็อยู่ใน phase ของ sideway นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาวางแผนวันนี้กันนะครับ ว่ากราฟราคาเนี่ยเขาจะมีแนวโน้มปรับตัวไปในทิศทางไหนต่อได้บ้างนะฮะสำหรับกราฟตอนนี้นะฮะผมมองที่โซนนี้ก่อนนะครับ เป็นอันดับแรกนะฮะโซนนี้จะอยู่ในกรอบราคา สองสามสองห้า นะฮะเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีเป็นสีแดงอ่าสองสามสองห้า ถึง สองสามสองเก้า นะครับ กรอบราคานี้นะฮะเป็นกรอบราคาที่ เราเนี่ยสามารถโฟกัสได้นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่ากราฟราคาเนี่ยเขากลับเข้ามาในโซนนี้นะฮะกลับเข้ามาในกรอบ เราสามารถหาสัญญาณ confirm ได้ในกรอบนี้นะฮะ อ่าหาสัญญาณ confirm ถ้ามีสัญญาณ confirm เนี่ย เราต้องเข้าเทรดนะครับ sell ลงไปก่อนนะฮะในกรอบนี้นะ เป้าหมายก็คืออ่า low ด้านล่างนะครับ แนวรับ สองสามหนึ่งสอง นะครับ อืมแต่ถ้าเกิดว่าเขาเบรกได้เนี่ย เป้าขึ้นต่อไปของเขานะฮะก็จะเป็นแนวต้านถัดไป อ่าแนวต้านนี้ก่อนในอันดับแรกนะฮะสองสามสามหกจุดหนึ่งเก้านะครับ เป็นเป้าแรก ที่ถ้าเกิดว่ากราฟราคาเนี่ย เขาเบรกนะฮะมีการ breakout ขึ้นไปแล้ว เราจะ follow buy นะครับ ไปที่แนวนี้นะฮะ สองสามสามหก แล้วก็โซนนี้นะฮะเรายังเฝ้ารออยู่เหมือนเดิมนะครับ โซน supply นี้นะ อ่า supply นี้สองตัวนะครับ ก็เบื้องต้นเนี่ยเราอยู่ดูโซนนี้ก่อน ถ้าเกิดว่ากราฟราคามาที่ สองสามสามหก แล้วเนี่ย อ่าเราอาจจะถือออเดอร์ buy ขึ้นมาปิดทั้งหมด หรืออาจจะแบ่งปิดบางส่วนก็ได้นะครับ แล้วก็คาดหวังเป้าถัดไปนะฮะ คาดหวังในโซน กราฟเข้ามาในโซนเนี่ย เราดูสัญญาณกลับตัวก่อนนะครับ ถ้ามีสัญญาณกลับตัวเราสามารถเข้า sell ได้นะครับที่โซนนี้นะฮะ ก็เป็นโซนหนึ่งที่สามารถ จะโฮราคาได้นะครับโซนนี้นะ คาดหวังนะ ก็พักตัวลงมานะครับ ให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะว่าจะมี new low หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มี new low เนี่ย เราอาจจะ หาจังหวะย่อแล้ว buy ต่อขึ้นไปก็ได้นะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าติด supply อ่ะเราต้องหาสัญญาณ sell ก่อนนะฮะ ประมาณนี้เนาะ เป้าลงถัดไปนะครับ เราก็ยังใช้โซนเดิมอยู่นะครับ สองสามหนึ่งสองจุดเก้าห้า สองสองเก้าเจ็ดจุดสามหนึ่ง แล้วก็ โซนด้านล่างเนี่ยเป็น สองสองเจ็ดแปดจุดแปดสอง แล้วก็ สองสองหกแปดจุดสี่สาม นะครับ ยังใช้เหมือนเดิมนะฮะ ถ้ากราฟกลับลงมาเนาะ แต่ถ้ากราฟขึ้นไปเนี่ยก็ มีโซนนี้แล้วก็โซนด้านบนนะที่ที่รอต้านราคาอยู่นะครับ มีสองโซนเนาะ อ่าไปตีกรอบตามก็ได้นะฮะ อ่าประมาณนี้มันเป็นโซนติดกันเนาะตรงนี้นะฮะ อ่าอีกโซนหนึ่งจะเป็นของ เอ็ม ห้า นะครับอ่าเฝ้าระวังนะครับ ก็เป้าขึ้นต่อไปนะฮะแนวต้านถัดไปนะจะอยู่ สองสามห้าสี่จุดแปดหนึ่ง นะครับ ยังเหมือนเดิมนะ ถ้าเบรกได้เนี่ยเราจะ follow ไปที่ สองสามเจ็ดหนึ่งจุดแปดเก้า ถึง สองสามเจ็ดเก้าจุดหนึ่งสอง นะครับ อันนี้ก็เป็นโซนเดียวกันนะฮะ ในกรณีถ้าเกิดว่ากราฟเนี่ยเขามีการเบรกทั้งหมดเลยนะฮะ มาปิดเหนือแนวต้านนี้นะฮะ เราก็จะสามารถ follow นะครับ follow buy ขึ้นไปต่อได้นะครับ แต่ระหว่างทางเนี่ย เวลากราฟเขาชนโซนเนี่ย เราต้องดูด้วยว่าเขายก low หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่ากราฟมันยก low เนี่ย เราก็จะหาโซน demand ในการ buy ต่อขึ้นไปได้นะครับ แบบนี้เนาะอ่าเราจะหาจังหวะ buy follow นะครับ แบบนี้ ถ้าโครงสร้างเขาขึ้นเนี่ย ให้เรารู้ไว้เสมอนะครับว่าเรา sell เนี่ย เรา sell ส่วนแนวโน้มนะครับ แนวโน้มล่าสุดของกราฟราคาชุดนี้นะครับอ่าให้เราเข้าใจแบบนั้นนะ ถ้าเขาขึ้นมาเรื่อยนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเจอ demand เนี่ย เราควรที่จะแบบตบ sell ลงมา ถึง demand เนี่ย เราอาจจะออกจากเทรดหรือรอ confirm หรือแบ่งแบ่งออกแล้วก็กันทุนก็ได้นะครับ ตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่ากราฟราคาเนี่ยเขาขึ้นเป็นโครงสร้างแบบนี้เนี่ย เราก็ต้องเล่นตามแนวโน้มไปก่อนนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับแผนในวันนี้เนาะเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าผมเห็นโครงสร้างชัดเจน แล้วก็มี pattern ให้เราเข้าเทรดเนี่ยเดี๋ยวผมจะวาดกราฟแล้วก็ไปอัปเดตให้ในกลุ่ม Telegram เหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็น่าจะมีเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอัปเดตโซนเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมไปส่งให้ใน Telegram อีกทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับลิงก์ Telegram นะครับจะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะฮะทุกคนสามารถกดเข้าร่วมได้ฟรีนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ